โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาพบกันใน EP ที่ 21 เนาะ วันนี้ก็จะเป็นศึกกิลคลิปสั้นๆนะครับ น่าจะไม่เกิน 10 นาทีเนาะ ก็อันนี้ไปแลก เหรียญลานประลองมาได้อวตารใหม่มาเนาะ <coughs> ก่อนอื่นก็เข้ามาดูที่ ตลาดก่อนนะ แล้วก็รับ stamina นะครับ อ๋อ skill ชนะด้วยนี่ โอเค เดี๋ยวไปเริ่ม skill กันเลยนะครับ <coughs> โอเค ก็ตอนนี้ CP ผมอยู่ที่ประมาณ 6.5 ล้านเนาะ เพราะว่าของทุกอย่างผมนี่ ค่อนข้างจะตันแล้ว ไปเริ่มกันเลยครับ ตัวแรกกับเอลคลา ซึ่งตัวเนี้ยผมไม่ค่อยมั่นใจนะ ผมพูดจริงๆ
A taste of heaven. Let me
ใกล้ไปแล้ว เกือบปูบนะ โอเค ก็ เข้าไปดูข้างในก็ผิดกันนะ stat ข้างนอกนี่ 6.3 ล้านนะ ข้างในที่ 7.5 ล้านนะ ก็เนี่ยแหละครับ ก็ห่างกันประมาณ 1M เนาะ ตีใครอีกดีวะ CP เขากิวอย่างเงี้ยดีนะครับ คือ CP เขาอยู่ระดับกลางๆ เวลาเขาแรนดอมมาเจอเนี่ย แล้วเขาย่างมาเจอ กิวผมอย่างเงี้ย เนี่ยนิ่มเลยนะฮะ นิ่มเลยนะจริงๆ เป้าหมายของเราคือ Berserker ตัวนี้นะ 4.6 ล้าน แต่ว่า CP จริงๆเขาอยู่ที่ 4.8 ล้าน มา
One taste of heaven. Let
จริงๆผมอยากจะตีแบบเก็บเป็นแถวๆเลย
You're mine.
ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆผมอยากจะแบบกดตีเป็นแถวๆเลยนะดาร์กว่าแคลงแคลรี่ โอเคก็จบไปนะครับกับ โอ้มีคนมาตีนะ พลาดิส ชุดเดียวเองเหรอ โอ้ อ๋อเอาเรื่องนะ ขอดูค่าสแตทข้างในหน่อย ไม่ธรรมดานะฮะกับพาดิสตัวนี้ เซตลูซิเฟอร์เหรอ เล่นไม่เป็นนะตอนนี้ แต่ว่าเขาใส่แกรเนตตัวเดียวเองนะ โอเคก็ประมาณนี้ ตัวผมนี่คือ ข้างในนี้ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แล้วนะฮะก็เพราะว่าเพิ่งไปได้ จี้ปะ ไม่ใช่ตังหู เพิ่งจะได้ตัวนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะมาครบนะฮะ มาเป็นเบิกพลังในเซตเทพบุกนะครับ ก็ไม่ได้คิดว่า ผิดแปลกสักเท่าไหร่เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะ นี่คือค่าข้างในนะครับ ก็โจมตีกายเพิ่มมาอีก1,000แล้วก็ป้องกันกายกับป้องกันเวท โอเค ก็เดี๋ยวลากันไปด้วย แค่นี้เนาะ เพราะว่า ก็จบไปแล้วนะ มันไม่มีอะไร โอเคครับ แล้วก็ อันนี้จะเปิดให้ดูว่าจริงๆเข้ามาก่อนแล้วนะครับ ว่า ตัวนี้นะฮะ คือเล่นรับเพชรไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ